เอาละครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู gameplay นะครับของ Legend of YMIR เนาะซึ่งเป็นเกมใหม่เกะกล่องของค่าย WeMade เลยนะครับที่กำลังจะเปิดเซิร์ฟเกาหลีในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามแล้วใครๆที่เป็นแฟนของเกม Night Crows ก็สามารถส่งซีเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับโอเคครับงั้นไปดูคลิปกันต่อครับไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto เอ เอฟ เค ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบต แล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท เอ เอฟ เค ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่ สองร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับ รวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับ จัดเลย เอาละครับเพราะผม RLeng GiMiNG นะครับแล้ววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ gameplay นะครับซึ่งจะเป็นตัวอย่างเนาะของเกม Legend of YMIR เนาะซึ่งเป็นเกมใหม่ที่ WeMake อ่า WeMade เนาะสร้างนะครับอืมแล้วก็กำลังจะเปิดตัวในประเทศเกาหลีหรือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับซึ่งจะพามาดูอัปเดตข่าวสารของเกมนี้ก่อนนะครับ บอกเลยว่าประทับใจแน่นอนโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะโอเคส่วนเรื่องที่ใครอยากจะไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีด้วยกันนะก็สามารถอ่าไปดูเอ่อทักทักมาเฟซส่วนตัวหรือว่าอ่า Discord ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปเล่นด้วยกันได้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์โอเค งั้นไปดูตัวอย่าง gameplay ของ Legend of YMIR ดีกว่าครับ
자, 그러면 저부 터 한번 플레 이를 해 보도록
อ่า อันนี้ก็เชิญแขกรับเชิญมานะครับอืมให้มา
네. 닮은 캐릭터라 고.
아, 당,
ทดลองเล่นนะครับเพราะว่าใกล้จะเปิดแล้วเซิร์ฟเกาหลี
그러 면 하면 안 돼.
เนาะ
<laughs> 저는 일단
아, 스스로 주장을 하셨나 보죠.
ดีว่าผมอัปโหลด
아 니요,저는 아무 말 하지 않았습니다, 여러분 들.
เอ่อคลิปของเขามานะครับเพราะว่าตอนแรกของเขามันไม่มีมัน
지금 지금 이제 플레이 하시는 내 용이
네.
มันไม่มีซับนะครับแล้วผมก็ไปทำ
검 은 발키 리라 는 집 단을 알게 되는 과 정을 지금 메인 quest를 통해서 이 제 경험 하시게 되 는 거거든요.
เอ่อให้มันมีซับมาให้นะครับ ผมจะได้มาดูเพื่อนๆจะได้มาดูแล้วเข้าใจมากขึ้น
오.
그 자동 플레이 말고 수동 플레이를 좀 대표하는 컨텐 츠 중에 하나가 이 검 은 발키리 거든요.
ส่วนคลิปตัว ตัวเต็มนะฮะ อืม อยู่ใน
음.
ในส่วนของวิดีโอของสมาชิกนะครับ
참 엠엠오알피지라는 게 약간 모순 있는 게 스토리가 없으면 안 되는데
สามารถเข้าไปดูได้ นะครับผม
아, 맞아 요.
또 경쟁 을 하니까 빨리 빨
โอเค ก็
네, 맞 아요.
리 이 제 스킵 하는 경우도 많 아서.
มันเป็นเกม M เอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จีเนาะนะครับ
발길이 나온 것 같은데.
네,맞아요.
อาร์ พี จี ก็เล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ
오,
아,
이제 나머지 검은 발키리 들이 열 렸잖아 요.
อันนี้มัน อยู่ในช่วงของยุค
네.
เอ่อที่
오.
검은 발키리한테 어떤 단서가 제공이 돼요.
แนวแนวไวกิ้งเนาะที่นับถือธีมธีมเทพเจ้านอ
걔를 한 번 잡 으러.
아,여 기.
สนะครับ ก็พวก
확실히 수동 컨 텐 츠라고 말 씀하신 만큼 바로 이동 이런 건 없네요.
ทออะไรพวกนี้ครับอืม เทพซุดอะไรเงี้ยนะครับ
네, 없어요. 그러니 까 유저가 이제 저걸 이해해야 되는데,
음.
ก็นักรบทุกคนก็จะเป็นวาคิลี่นะครับ
아,얘가 되려고 하는구 나.
네, 저희는 막
เหล่าวาคิลี่ทั้ง
아,
동반 자
หลาย
과 정이 있 군 요.
들, 예, 동반 자들이 나와가지고,
아, 역시.
ชอบเลยผมชอบดูพวก
그러니까 요 근처에서 이제 검은 발키를 찾아야 되는데,
ไวกิ้งนะฮะ
네.
โอเค อันนี้เขาอะ
어, 보셨 나요? 누군가 오고 있다 고 떴어 요.
มาเล่นตามเนื้อเรื่องให้ดูนะ
어, 어? 이거 뭐야?
오.
พวกสู้กับบอส
얘인가?
네네.
พวกนี้เขาเรียกว่ากลุ่มเท้า
정면 튀네요.
어,잠시 만, 나 지금
ดำนะฮะ
근 데 저,
당 황스 러워.
พวกนี้ไม่ค่อยใส่รองเท้า
정 면, 정면 보시고.
โอเค
지금 이제 싸워야 되죠?
อันนี้เป็นตัว mage นะครับ
어, 얘 는 난이도 좀 있습니다.
อาชีพ mage
아, 피가 확 깎이 지 않네요, 아까처럼.
วอลโว่
네, 쉽지 않죠.
มันแปลออกมาเป็นวอลโว่
네.
저 캐릭터가 지금
นะฮะ
피도, 네.
회피도 하고 뭐 별의별 행동을 다 하기 때문에 회피를 좀
ก็อ่าน ซับไปด้วยได้นะครับ
어, 네.
하셔야 돼요.
어, 저도
방금 뒤로 빠지는
ผมดูไปแล้วแหละรอบหนึ่ง
그런.
피하고.
เกมนี้จะเน้นแบบ
오,
skill
아, 패턴을
패턴을.
เอ โอ อี แบบ
지금 좀
แทบจะทุกอาชีพเลยนะครับอืม
쿨이 있으셔가지고
네, 쿨 타임 돌고 있어가지고.
skill หมู่เยอะ นักเวทก็จะมีทั้งไฟ
무빙이 좀 되시는
그러니까요.
มีทั้งควบคุมหิน
아, 그럼요.
확실히 약간 직관적으로 스킬을 보고 피할 수 있게 범위도
มีทั้งควบคุมน้ำแข็งนะฮะ อืมสายฟ้าไม่เห็น
네,
알려주는.
สายฟ้าไม่เห็น
저희가 그거는 좀 합리적으로 하려고 고민을 많이 했어요.
นี่น้ำแข็งฮะ
어.
아, 이거 질 수도 있겠네요. 자신 있어봐요.
그러니까요.
เหมือน คนที่มาลอง
저희가 캐릭터 세팅을 좀
저 잘 말아보세요.
เล่นจะตายนะ
상당히 높게 해놨는데.
네.
그러니까 어,
제가 좀 못하나 봅니다, 지금.
캐릭터가 어, 상대방 캐릭터가 스턴을 걸고
อืมมี การตีมงตีมิดก็น่าจะมีพวกค่าแม่น
뭐 경직을 걸고 그런 식으로 진행이 되네요.
ค่าป้องกันเหมือนไนโค แน่ๆเลย
여러분들 이제 다 죽어갑니다. 다 죽어요.
네, 이렇게 범위 안에 있으면 이제 데미지를
อุ้ยอุ้ย
그렇죠.
어?
먹는.
skill นักเวทนี่สุดยอด
잡은 것 같아.
아니,
아직.
มากเลยนะครับ
회피를 한번 하셔야 돼요.
พายุน้ำเนี่ย
<laughs>
ท่าพายุเนี่ย
그렇죠.
어. 어, 지금 막상 막한데?
어, 얘 잡을 수 있을 것 같...
어.
아, 잡았다.
อันนี้มันโหมด พี วี พี หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
와!
이게 원래 이 정도로
와! 네.
สุดยอด
어려우시면 안 되거든요. 캐릭터 세팅이 모르는 사람이 보면 어,
<laughs>
와.
เขาบอ กว่าตอนเล่นจริงๆไม่ยาก
피브이피 하나? 이렇게 생각할 수도 있어.
ขนาดนี้
오,
เราสู้กับ
음.
이렇게.
네.
อัศวินเท้าดำไปแล้วหนึ่งตัว
바위동굴 한번 가볼까요?
어.
음.
바위동굴에 숨어 브레신 가면을 노리고 있대.
นี่เป็นของรางวัลที่ได้จาก quest
음, 딱히 미니맵에 표시돼 있지 않는 것도 지금
ข้ามข้าม
어.
갈 수가 있네요.
네네네.
오. 근데 이거보다 또 훨씬 더 어려운 난이도도 있다는 거죠.
아, 그렇죠.
찾기가.
점점 뒤에 열리는 것들은 아무래도 찾는 난이도 자체도 높을 거예요.
어. 이제 일로 가야 되는 거죠?
네.
มีการกระโดดด้วยนะฮะ
뭐야 얘?
ปีนขึ้น
다시 한번 점프.
네.
살, 살짝 오른쪽. 네네.
네, 그렇죠.
아, 일로, 일로, 일로 해서 이제
อุ้ย
날아볼게요.
네. 어,
오.
오,
음.
ขวามือฮะ
올라왔죠? 어? 찾았다! 얘 맞나요?
아, 맞아요.
ความจริงอยาก เดี๋ยวถ้าผมปิดซับ
잘못하면.
네.
<laughs>
잘못하면 죽을 수도 있겠네요.
잘못 안 하셔도 죽으실 것 같아요.
โอ้ไม่เห็น skill อีกนะครับ ความจริงมันเป็นแบบว่า
아, 여러분들 보셨죠? 이게 자동으로 돌려놨다고 끝이 아니에요.
skill มันจะกดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เกมนี้มี
맞죠?
auto นะ
보면서
สรุปแล้วมี auto ทีแรก
패턴도 잘 알아야 되고,
เขา ผู้
잘 못하시면 저처럼 돼요, 여러분들.
ผู้พัฒนาเขาคิดอยู่ว่าจะมี auto ดีไม่ดีนะฮะ
뭐
แต่ผมว่า
오,
방금 이제 스킬을 피하신
มีดีแล้ว นะครับ
좋았죠?
거예요.
ถึงไม่มีเดี๋ยวพวก
좋았죠?
bot พวกโปรก็ไปทำ auto กันอยู่ดีนะครับ
손이 좀 은근히 되시네요.
아, 은근히.
อันนี้ตรงๆ เลย
자, 또, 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 또 이렇게
นะครับ
어, 그럼.
피했죠?
skill นะครับ auto skill ได้
어, 이제 거의 다 잡아갑니다.
มีใส่ยงใส่ยานะครับ
음.
어, 얘가 버서커가 끌어당기면서 이렇게 하네요.
음, 확실히 또 중요한 스킬.
สู้กับ เอ็น เอ่อ
와! 두 번째 검은 발키리를 잡았습니다.
บอสอีกตัวหนึ่ง
좀 어떠셨어요? 검은 바이크를 해보시니까.
간단하게 뭐 해치우겠다? 이런 생각을 좀 했거든요. 난이도가 그래도 꽤 있네요.
음.
อืม
잡는 재미가 확실히 있을 것 같아요.
เขาบอ กว่า
아, 근데 제가 플레이하는 동안에 옆에 초키님이 되게 부럽게
บอสมันก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
<laughs>
쳐다보시더라고요. 한번 해보시겠어요, 직접?
어, 좋지요.
แล้วจริงๆทีแรกเขากะว่าจะเปิด
어, 네, 이렇게 해서 바로 메인 시나리오 한번 가보도록 하겠습니다.
ซี บี ทีก่อน แต่ ว่าเหมือนทาง เกาหลีเนี่ย
냉.
ช่วงปลายปลายเดือนมกราเนาะมันมีงาน
어, 스킬이 오, 이런 식으로 구성이 되어 있네요.
เปิดตัวเกมอะไรพวกเนี้ยเขาเลยเร่งนะครับ
프리셋도 되어 있고요.
ก็เลย เปิดเปิด
이 게임 하면서 좀 불편했던 게 뭐냐면
Open Beta ซะเลยนะครับ ไม่ซี บี ที แล้ว
이게 내가 어떤 스킬을 사용했을 때 마나가 어느 정도 들어간다, 그런 것들이 좀 불편했었는데 여기서 바로 직관적으로 보여주네요.
แต่ก็เปิดแค่เกาหลี นะครับ อืม
조금 빠르게 반응을 한다?
สามารถ เรียง skill ได้ตามอันดับนะครับ
사실 플레이하면서 제일 중요한 게 뭐냐면 좀 한 영 점 오 초 정도 delay 된다는 느낌 받으면 상당히 불편하거든요.
อันนี้คือ Berserker นะอาชีพ Berserker เปลี่ยนคน test แล้วนะครับ
근데 그러한 부분이 없어요.
เป็นพ่อหนุ่มแล้ว
물론 스킬에 후딜이 존재하는 거긴 하지만 이런 거는 또 액션성으로 볼 수가 있는
น่าจะนักวิเคราะห์
네.
부분이라서.
เกมวะเนี่ย
그 저희 이제 영상에 보면 이렇게 밑에 이제 장판이라 그러죠.
อันนี้สู้กับบอสนะครับ
네.
บอสใน teaser เลยมั้งตัว
영역이 이렇게 나오면 피하는 거 보여드리면 어, 저 너무 쉬운 거 아니야?
เนี้ย ยั่วยุได้
이러시는데 이게 볼 때 쉽지 직접 하면 또 은근
โดดหลบได้
그럼요.
어려워요. 예.
여러분들 아까 보셨죠? <laughs> 보기엔 좀 쉬워 보여도 어렵습니다.
<laughs>
아, 그리고 각 직업별로 스킬이 어떤 식으로 구성이 돼
음.
음.
있는지가 궁금해하시는데 한번 봐도 되겠습니까?
อืม
아, 그럼요. 마음껏 보시죠.
오, 좋아요.
여기 버서커, 그 다음에 스칼드,
นะฮะ Berserker
음.
그 다음에 효장님이 하신 볼바, 그 다음에 워로드.
อันนี้สเกล
근데 스칼드가 사실은 좀 독특하다고 해야 될까?
อันนี้ Warlord นะครับ
네.
그런 식으로 구성이 돼 있더라고요. 거기에다가 조작 난이도까지도 세 개고, 어, 아군 부활이라고 하면 사실상 힐러의 포지션이라고 보면 되는 거라서,
네, 맞아요. 서포터 역할을 좀 하고 있는 클래스예요.
อืมอันนี้เข้ามาสู่ test อาชีพแล้วนะครับ
음, 다들 또 이제 힐러를 좋아하시는 분들도 있기는 하거든요.
그쵸.
근데 항상 말씀하시는 게 힐러를 좀 세게 만들어 달라.
ดูอัน
<laughs>
นี้นักกวีฮะ
근데 저희 게임에서는 대부분이 다 공격형 성격을
สเกล
음.
갖고 있긴 해요.
그리고 지금 보시면 제가 스킬을 쓰고 한, 한 번씩 움직이고 있는데 이게 좀 부드러워요.
ก็ เป็นพระด้วย นะครับ คือเขาบอกว่าทุกตัวเนี่ย
호델이 있기 때문에 바로 움직일 수는 없긴 하지만 사실 이런 것도
ดี พี เอส เนี่ย สุดท้ายแล้วเท่ากันหมดเลย
어, 회피기를 통해서 피할 수가, 끊고 움직일 수가 있어가지고.
นะครับเพราะเขา ออกแบบ ทุกอาชีพให้
네, 다음에는 워로드 한번 해보겠습니다.
มี damage เท่ากันนะครับ
네, 좋아요.
แบบ
어, 워로드가 약간 초피님과 느낌이 좀
ดี พี เอส รวม
<laughs>
แต่ความสามารถของแต่ละตัวก็
유사하네요.
워로드는 근거리죠?
ต่างกันนะครับ
네, 근거리인데 창을 쓰니까 아무래도 버서커보다는 조금 더 날렵한 느낌도 있고,
Berserker ก็ยั่วยุได้ ตัวนี้ก็ damage แรง
어, 확실히 시원시원하게 액션성이 좀 있네요.
요게
타격감.
네.
타격감이 좀 제 개인적으로는 가장 좋다고 생각하는
นักเวทก็แช่แข็ง ได้
네.
클래스고,
어, 이게 방사형으로 조금 스킬을 쓰네요. 그래가지고 같은 버서커랑 비교를 해도 좀 차이가 나는?
오.
ควงควงหอกอย่าง
워로드는 방금 얘기하신 대로 좀 더 스타일리시하고 스피디한 근접 전투를 하고 싶다 하면 선택할 수 있는 클래스인 것 같아요.
เท่ นึกว่า อควา แมน
그럼 플레이를 해보니까 오히려 얘가 범위로서는 가장 좋은 것 같기도 하고.
ดูดได้ปะเนี่ย
<laughs> 일단 어느 클래스가 됐건 초당 디피에스는 결국 똑같아지게끔 저희가 설계를 하고 있거든요.
โอ้ โห กว้างมาก นะ
아까 효장님이 하셨던 캐릭터입니다.
อันนี้นักเวทฮะ
제가 하던 그런 느낌이 아니어가지고. <laughs>
아, 그리고 방금 요 스킬이 아까 효장님 하셨을 때도 신기하다고 생각했었는데 절대 무적기 느낌이
네.
음, 맞아요.
있더라고요.
대신 이제 쿨 타임이 좀 긴 편이고
네.
음.
꼭 필요할 때 한번 써서 위기 상황을 극복한다? 이런 컨셉의 스킬이라고.
ผมมีสายฟ้าด้วยนะฮะช็อ
안 그래도 하면서 좀 느꼈었는데 특히나 아까 버서커의 쿨타임이
ตช็อต ช็อต ว่าผม เล่นนักเวทใช่ไหม
좀 다른 게임과는 다르게 좀 긴 편이다 라는 게 좀 느껴지더라고요.
ดูจะได้เปรียบ นะฮะ เอล อี เกือบทั้งหมดอะ skill
이게 그만큼 스킬을 좀 주, 잘 써야 된다라는
ยืนอยู่ที่ skill ไปเลย
거를 좀 느꼈어요.
มาดูแล้วอะ
사실 연구가 필요한 거죠.
음.
มันฟาร์มมอนอะ
그러니까 그냥 데미지 센 스킬부터 먼저 쓰는 게 아니라
ไม่ได้นัก เวทจะฟาร์มสู้ใครได้
지금 상황에 맞는 스킬들을 쿨 타임을 계산하면서 쓰는 것들이 중요하고.
오히려 이제 스킬을 자주 돌릴 수 있으면 스타일리시 해줄 수는 있어도 전략적이진 않을 수
นะฮะ อืม
그렇죠, 그렇죠.
있는데 한 번 한 번의 스킬이 정말 중요한 역할을 수행할 거기 때문에 이런 느낌도 나쁘지 않은 것 같습니다.
음.
그래서 지금 아까 전에 했던 버서커 플레이를 해보면서 느끼는 게 이게 전투의 재미가 좀 재밌을 것 같아요.
ตัวละครเห็ด Berserker ดื่มเหล้า
이게
네.
사실 타격감이나 표현 자체가 좀 밋밋하면
ดื่มเหล้า boost พลัง นะฮะ
맞,
그냥 이제 auto 누르고 끝인데, 지금은 돌진하는 것도 당기는 것도 이런 것도 아까 전에 말씀하셨기 때문에 같은 auto라고 해도 이런 스킬 같은 경우에는 내가 임의로 해줄 수 있는 것들이라 가지고
นี่ สามารถดึงมา stun ให้ล้มได้ นะครับ สอง skill อะ เนี่ย ทำให้ล้มได้ทำ ซีซีได้
네.
어, 요런 스킬의 타이밍도 정말 컨트롤의 일부분이긴 하거든요.
เคาน์เตอร์ก็ได้นะฮะ
음.
또 버서커는 또 워로드랑은 같은 근접이지만 또 다르게 설정되어 있기 때문에 그런 이해도가 좀 필요하실 거고, 아마 난 연구 필요 없고
น่าเล่น Berserker น่าเล่น
호피하게 그냥 시원시원하게 전투하고 싶다.
ที่ผม สนใจเป็น Berserker นะครับ
그럼 이제 워로드 하시면 되고.
แล้วเอ่อ
아, 저 같은 분들은 워로드.
พระนะฮะแล้วก็
그냥
그렇죠.
นัก เวท
시원시원한 맛을 보고 싶다.
<laughs>
ความจริงหอกก็
이제 연구하고 좀 deep하게 하시는 우리 수피님 같은 분들은 그래도 연구하면서 하는 재미가 있는
เท่โอ้ยเลือก ไม่ถูก เพื่อนๆกะ ว่าจะเล่นอาชีพไหนนะพิมพ์ มาบอกกันได้ห รือว่าอาชีพไหนน่า สนใจหรือว่าอาชีพไหน
버서커 하시면 좋을 것 같아요.
워로드도 연구를 하시긴 하셔야 되는데,
โกงนะ
아, 그럼요, 그럼요.
예, 조금 덜 하셔도 된다.
그럼요.
อืม
저는 오히려 오픈하면 얘가 이제 오피 좋은 캐릭이지 않을까.
<coughs>
의외로 저 제가 기대했던 것보다 더 quality가 있는 것 같아요.
อืม
플레이를 해보니까 또 다른 느낌이 있어가지고 온 게 잘했다라는 생각이 듭니다.
음, 음, 어우, 다행이네요.
<laughs>
두 분 오늘 플레이 해보시니까 어떠셨을까요?
Preview에서 말씀하셨던 것처럼 타격감이나 이런 속도감에 대한 이런 것들을 저희가 직접 보니까 어?
น่าจะหมด แล้ว นะครับ
뭐야? 이제 싸워야 되죠?
เอาละครับจากที่เราดู
어, 얘는 난이도 좀 있습니다.
gameplay ไปแล้วนะฮะ ก็บอกเลยว่าเกมนี้นะ
어, 피가 확 깎이지 않네요, 아까처럼.
ฮะจักรวาลนี้
네, 쉽죠.
Legend of YMIR ก็บอก
네.
저 캐릭터가 지금
เลยว่า ตัวละครแต่อาชีพเนี่ย
회피도 하고 뭐 별의별 행동을 다 하기 때문에.
เน้น skill play แบบว่าเอ
어, 네.
โอ อี เยอะมากนะครับ
방금 뒤로 빠지는 그
อืม
네네네.
스킬을.
ถ้าอะไรที่เล่นเป็นปาร์ตี้ผมว่าพระก็น่าจะสำคัญ
오, 오, 패턴을.
아, 회피가 지금 좀
แล้วก็เรื่องของการฟาร์มทุกตัวมี skill เอ
쿨이 있으시네요.
โอ อี หมด
네, cool time이 돌고 있어가지고.
นะฮะ
무빙이 좀 되시네요.
อืม
그러니까요.
아, 그럼요.
ทีนี้ อันเนี้ยเรื่อง
확실히 약간 직관적으로 스킬을 보고 피할 수 있게 범위도 아예
skill play การเล่นเนี่ยน่า สนใจฮะ แต่ว่า เดี๋ยวต้องดูจริงๆ
네,
보면은.
ว่าตอนเปิดเนี่ย
저희가 그거는 좀 합리적으로 하려고 고민을 많이 했어요.
มันจะแบบ
어.
เอ่อ free play ขนาดไหนนะครับแบบว่า
어, 무서워 죽겠는데?
그러니까요.
ต้องเติมเยอะไหม
저희가 캐릭터
저 지금 말
นะครับแบบว่า
세팅을 좀
เหมือน Night Crows หรือเปล่าถ้าไม่เติม
상당히 높게 해놨는데.
그러니까요.
ก็ไม่เก่ง
제가 좀 못하나 봅니다, 지금.
<laughs> นะ ครับอืม แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวไปลองเล่น
캐릭터가, 어, 상대방 캐릭터가 stun을 걸고,
เซิร์ฟเกาหลีด้วยกันนะครับใครที่สนใจก็ทักมาสอบถาม
뭐 경직을 걸고 그런 식으로 진행이 되네요.
พูดคุยแชร์ข้อมูลกันได้ หรือ ใครรับ
여러분들 이제 다 죽어갑니다.
เอ่อยืนยันเบอร์นะ
이게
ครับอืมก็
이렇게 범위 안에 있으면 이제 데미지를
ทักมาบอกกันได้ แต่ว่าเราก็มีพี่ที่
먹는.
รับยืนยันเบอร์
잡은 것 같은데?
아니,
แหละนะครับ
아직.
회피를 한번 하셔야죠.
เผื่อไว้เผื่อไว้ เพราะว่าเผื่อมีคน
<laughs>
그렇죠.
เล่นเยอะนะครับเออ
어.
어, 이거
오, 지금 막
ช่วยช่วยกันนะครับ
잡을 수 있을 것 같아. 아, 잡았다.
어.
ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
<laughs>
แล้วก็ใครที่
와!
이게 원래 이 정도로 어려우시면 안 되거든요.
เป็นแฟน Night Crows เนาะ นะครับ สามารถ ส่งซีกำลังใจให้กับผมได้นะครับ
캐릭터 세팅이 모르는 사람이 보면 뭐 피들키 하나?
อย่างนั้นวัน นี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน คลิปหน้า stream หน้านะครับ
이렇게 생각할 수도 있어요.
บ๊ายบายครับ
오, 또 이렇게.
음.
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ